ครับ อ้าววันนี้ เป็นวันสำคัญ สำคัญชาติอีกวันหนึ่งนะ เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้า สิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ในรัชกาลที่เก้า นะ เก้าสิบชันษาอะไรเจ๊ตุ่ม เก้าสิบครบเก้าสิบพอดีเลยเออ แล้วก็ตรงกับวันพระอีกด้วย นะ ตรงกับวันพระ สิบห้าค่ำ แล้วเป็นวัน อุโบสถด้วยนะรู้สึกจะเป็นสองการแล้วมั้งเนี่ย นะเดือนที่แล้วนะก็เป็น วันเฉลิมพระชนมพรรษารัชกาลที่ ในหลวงรัชกาลที่สิบก็ตรงกับวันพระด้วย นะ วันนี้เป็นวันแม่แห่งชาติ นะ พวกลูกๆที่ไปทำงานที่กรุงเทพ ก็กลับมาหาแม่หรือไม่ก็คนที่ อยู่ตาม ต่างจังหวัดหรือว่าในกรุงเทพก็ไปไหว้ไปกราบแม่ นะ ถ้าคนต่างจังหวัดก็เอาเงินมาให้แม่ ส่วนหนึ่งประมาณหนึ่งนะ อยู่ไปสองสามวันพอครบกำหนดกลับก็ ขอคืนแล้วทีเนี้ย ไม่ใช่ขอเท่าเดิมนะไม่ใช่ขอเท่าที่ให้นะ ขอมากกว่าเดิม เออ ตกลงจะให้ทำไมเนี่ยฮะ แต่มาเคยพูดบ่อยๆนะพูดบ่อยถึง ความสมดุลเนี่ยนะความสมดุลหรือว่าความ นะยุติธรรมเนี่ยนะ เออไม่ค่อยยุติธรรมกันเลยนะ ผู้มีอุปการอุปการะ ก็คือบิดามารดาเนี่ยนะผู้มีอุปการะ นะ แต่คนที่จะตอบแทนนะมันไม่ค่อยมีไง เมื่อวานเนี่ยก็มี เด็ก โทรศัพท์มาหา เขาก็บอกว่าระลึกถึงที่เขามาอยู่กับอาจารย์มาบวชกับอาจารย์หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนนะ เออหนึ่งเดือนแล้วเขาก็บอกว่าเขารู้สึกเจริญ รู้สึกเจริญมาก เศรษฐกิจไม่ดีแต่เขาก็ยังดีอยู่ นะ เราก็บอกเขาอย่าลืมอย่าลืมนะ เราเคยขอเงินพ่อแม่เนี่ย พ่อแม่เคยปฏิเสธไหม ไม่มีเลยนะไม่มี เออคนมีฐานะหน่อยก็ยิ่งไม่มีเลยว่างั้นเถอะ พอเรามีเงินมีทองแต่ทำไมเราตนีอ่ะ เออทำไมที่อาจารย์ทำไมผมตนี ทำไมตนีกับพ่อกับแม่ เออ เราได้เดือนละเท่าไหร่ได้หลายแสนเดือนเป็นล้าน เคยให้เขาบ้างไหมล่ะ ผมก็ให้ผมซื้อเครื่องบินซื้อตั๋วเครื่องบินให้ตอนนั้นตอนนี้กี่ปีกว่าจะซื้อให้ทีนึงหรอก เนี่ย มันไม่สมดุลนะพวกเรานะจริงๆแล้ว นะทางราชการเขาจัดวันสิบสองสิงหาเนี่ยเป็นวัน แม่แห่งชาติเนี่ย มันดีตรงที่ให้พวกเราระลึกถึงนี่แหละถ้าไม่ทำก็ไม่ค่อยระลึกถึงจริงๆแล้วในตัวเราเนี่ยนะ พ่อแม่ทั้งนั้นเลยนะพวกเรานะ ท่านบอกอัตภาพร่างกายเนี่ยคือของพ่อแม่ท่านว่าอย่างนี้นะ เออ ถ้าบอกจะไปทวง บุญทวงคุณหรือว่าจะไปทวงมรดกอะไรต่างๆก็คือนี่แหละ กายเรานี่แหละคือมรดกของบิดามารดานะนะเที่ยวที่แล้วเคยพูดถึง เอาอย่าคุยกัน อย่าคุยกัน ถ้าคุยกันพวกเราจะรู้เรื่องเหรอ นะ ถ้าฟังจะรู้เรื่องในจิตมันมีดวงเดียว เออคนตั้งใจฟังก็เลยฟังไม่ค่อยเข้าใจด้วยเพราะว่ามันเสียงเรามันรบกวนไง เออ เจ้าที่แล้วเคยพูดถึงแม่ เขาก็พูดให้ลูกฟังนั่นแหละแต่ลูกเขาไม่เคยได้ยินนะ เออ เวลา แม่หรือว่ายายนั่นนะเรียกเรียกแม่นั่น ตอนเราเป็นเด็กว่างั้น เดี๋ยวเดี๋ยว เออ เวลาแม่เรียกเดี๋ยวว่างั้นเออเดี๋ยวก่อนแม่ เอออาตมาไม่เดี๋ยวนะอาตมาก็เหมือนกัน อาตมาเนี่ยครับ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  แม่เรียกนะวีครับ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 ไม่ไปสักทีครับอย่างนั้นแหละ นะ ทำไมครับมันคือไม่ตื่นไงพวกเรามันเป็นหนุ่มมาไปเที่ยว เดินตามบ้าน ดีดพินเดินตามหมู่บ้านนี่แหละ คนแก่เขาฟังหน่อยบางทีก็เขาก็ฟังแล้วก็สะดุด เล่นไปมันเล่นไม่เต็มเพลงไงเปลี่ยนไปเรื่อยอย่างเงี้ย ผู้ใหญ่ผู้แก่ก็เลยมาบอกทำไมไม่เล่นนั้นเป็น ลายให้มันสุดไปเลยทำไมมันเล่นกลับไปต๊อบป๊อปป๊อปแป๊บเป็นงั้นว่างั้น ถ้ากลับกว่าจะถึงบ้านก็ตอนสี่ทุ่มห้าทุ่ม ตอนเช้าก็ต้องลุกลุกตื่น ไปทำงานตั้งแต่ตีห้าอย่างเงี้ยนะ แม่ก็จะปลุกบอกครับครับครับไปเลยนั่นนะ นะ อันนี้แม่ก็เหมือนกันที่บอกว่า เวลาตอนเป็นเด็กบอกเดี๋ยวก่อน แต่พอตัวเองมีลูกทีเนี้ย กำลังกินข้าวอยู่ดีๆเนี่ย ลูกร้องแค่นั้นนะ ลูกร้องนอนในอู่นั่นนะ พอดีได้ยินเสียงลูกร้องแค่นั้นแหละ วางเลยวางถ้วยวางชามอาหารเนี่ยนะ เลิกเลยนะพวกเรานะไปดูแลลูก ลืมเลยว่างั้นลืมอาหารเลยแหละ เฮ้ทำไมมันไม่ยุติธรรมเลยอย่างเอา อันนี้เขาอยากเขาพูดต่อหน้าลูกอะไรอยากจะให้ลูกรู้ว่า เนี่ยเนี่ยแม่เป็นอย่างนี้ นะ พุทธเจ้าท่านประเสริฐเลิศเลอจริงๆนะพวกเรานะมีพระปัญญามากจริงๆมองเห็นหมดทุกอย่างเลยนะ ที่ท่านตรัสว่าบุคคลหาได้ยากสองอย่าง ถ้ามองเผินๆนะบุคคลหาได้ยากสองอย่าง บุพการีบุคคลผู้ทำอุปการะก่อนนะพวกเรานะพวกเราคิดว่าจะมีบุพการีแปลว่าบิดามารดาไม่ใช่นะ บุพการีผู้ทำอุปการะก่อน พ่อแม่ละอันดับแรกเราว่างั้นเถอะ ต่อมาใครที่มีอุปการะเรานั่นนะเขาเรียกบุพการี นะเอ๊ะมันก็เยอะนี่มันก็เต็มบ้านเต็มเมืองนี่ถ้ามีบุพการีทั้งนั้นแหละ อ๋อมันเยอะนะตรงนี้บุพการีนั่นนะแต่ว่ากตัญญูกตเวทีแปลว่าตอบแทนท่านผู้มีอุปการะ นะกตเวทีตอบแทนท่านผู้มีอุปการะนะว่าเราแปลจริงๆนั่นนะ มันไม่ค่อยมีไง เออถ้าบุคคลใดมีความกตัญญูนะมันหมดทุกอย่างเลยนะพวกเรานะ เออพ่อแม่มีอุปการะเราแล้วก็ตอบแทนท่าน เออว่าง่ายสอนง่าย เออว่านอนสอนง่าย เออทำจิตแทนท่านเมื่อท่านโตมาแล้วเราโตมาแล้วเนี่ยนะท่านเลี้ยงเรามาแล้วเลี้ยงท่านตอบ แล้วทำกิจการงานบ้านน่ะเนี่ยแทนท่านอย่างนี้นะ โตแล้วแก่แล้วก็ยังให้แม่ทำพ่อให้แม่ทำอยู่นั่นแหละมันก็โอ้ยอะไรอยู่อย่างนี้นะ อาตมาเห็นเด็ก ขับรถ ไปเที่ยวกันวันเสาร์วันอาทิตย์อาตมาเนี่ยรู้สึกเจ็บใจเลยนะพวกเรานะรู้สึกเจ็บปวดโอ้วันธรรมดาก็ยังแทนที่ว่าจะไม่ได้เสียเงินเสียทองพ่อแม่ยังมาเสียเงินเสียทองกับการที่ เสียค่าน้ำมูกน้ำมันให้ลูกไปเที่ยวอีกอย่างเงี้ยนะ เขาอยากจะให้ทำไหมอย่างนั้นไม่หรอก แต่ทำไมเขาปล่อยเพราะความรักไงพวกเรา ความรักของพ่อแม่ไงไม่กล้าว่านอนสั่งสอนใดทั้งไม่กล้า ทั้งเอาใจ ไม่กล้าว่าวอนสั่งสอนใดทั้งเอาใจทุกอย่างแม้ทางชั่วทั้งต้องทำยำเยงและเกรงกลัวกลัวลูกตัว อ่ากลัวทำให้ช้ำใจงอลูกตัวกลัวทำให้ช้ำใจว่างั้นเถอะ ไม่กล้าว่านอนสั่งสอนใดไม่กล้าด่าไม่กล้าดุกลัวลูกจะเสียใจกลัวลูกจะน้อยใจอย่างนี้นะนะ เออพระพุทธเจ้าท่านทรงปัญญาเลิศขนาดนี้ที่จริงปัญญาเนี่ยไม่ไหนถึงหมายถึงว่า รู้ด้วยความคิดเอานะหมายถึงเห็นตามความเป็นจริงกันเป็นอย่างนั้น นะแต่มาก็ถ้าไม่บวชก็จะไม่เห็นบุญคุณของพ่อแม่เหมือนกันนั่นแหละ ทำไมอ่ะเพราะว่าจิตมันมีดวงเดียวไงพวกเรา เออพอเราโตเป็นหนุ่มเป็นสาวมีเพื่อนมีแฟนก็จิตมันมีดวงเดียวมันก็ไปทุ่มเทให้กับแฟนกับเพื่อน พอมีครอบครัวก็จิตก็ทุ่มเทกับครอบครัวนั่นแหละไม่ย้อนกลับมาดูข้างหลังเลยนะ ไปข้างหน้าเรื่อยไป ไม่ย้อนดูกลับมาข้างหลัง ก่อนที่เราจะเป็นอย่างนี้คือใครอย่างนี้นะ ไม่เล่นหวนระลึกถึง นะอย่างที่พูดให้ฟังครั้งที่ครั้งที่แล้วนั่นแหละ นะ ลูกยังอยู่ในท้องอย่างนั้นน่ะหกเจ็ดเดือนที่นั่นเนี่ยมาอวดครูบาอาจารย์แล้วมีหนำซ้ำยังอุ้ยประคับประคองนะ เห็นไหมพวกเรารักตั้งแต่อยู่ในท้องรู้ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายไหมเฮ้อไม่รู้ จะเป็นคนดีหรือไม่ดีรู้ไหมไม่รู้แต่เขาก็รักทนุถนอมประ คับประคองแล้วว่างั้นเถอะเนี่ยพุทธเจ้าท่านบอกว่า ความกตัญญูแปลว่าตอบแทนท่านผู้ทำอุปการะก่อนนี่นะ เป็นเครื่องหมายของคนดีนะสุดยุติธรรมไหมพวกเรายุติธรรมไหมคำนี้ โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยนะพวกเรานะ ทำไงทีนี้ฉันไม่มีพ่อมีมีแม่ก็เอาร่างกายของท่านเนี่ยนะ เออร่างกายคือตัวเราเนี่ยคือร่างกายของท่านนะ คือ เราเรียกว่าเลือดเนื้อเชื้อไข เขาว่าอย่างนั้นนะถูกต้องเลย เลือดเนื้อเชื้อไขหมายถึงเลือดบิดามารดาเนี่ยนะผสมกันเนี่ยนะ นะเป็นตัวเราเนี่ยนะเอากายเราเนี่ยนะไปทำคุณงามความดี ตอบแทนท่านเราไม่เนรคุณท่านว่างั้นเถอะ เออทำคุณงามความดีเราไม่รู้จักคุณงามความดีก็ศึกษาศาสนานี่นะ เออศึกษาศาสนาเราจะรู้ทันทีว่าโอ้การกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดีถ้าเรารู้ตรงนี้นะตรงไหนบ้างที่ไม่มีอุปการะเราทีเนี้ยมีไหม เออไปเรียนหนังสือก็ครูบาอาจารย์มีอุปการะเรา ใช่ไหมบทเรียนเขียนอ่านก็พระพุทธเจ้าเป็นมีอุปการะเราครูบาอาจารย์มีอุปการะเราทำยังไงตอบแทนโอ้ยว่านอนสอนง่ายประพฤติปฏิบัติตามคำสั่งสอนของท่าน เนี่ยมันถึงจะเกิดความยุติธรรมไง อันนี้มันไม่ค่อยยุติธรรมมันไม่สมดุลเพราะว่ามันมีแต่คนให้แต่ไม่มีคน เออมีแต่คนให้คนรับเราไม่ตอบสนองไง เออคนรับไม่คืน ว่างั้นเถอะ เหมือนกับเจ้าหนี้นั่นแหละเหมือนกับเหมือนกับทุกอย่างเลยนะนะ เออเจ้าหนี้นี่เขามาเวลามาขอนี่โอ้ยยกเหตุผลสารพัดนะพวกเรานะ เออยกข้ออ้างว่าอย่างนั้นอย่างนี้โอ้ยเป็นจะเป็น จะเป็นจะตาย แต่พอคืนเป็นไงทีเนี้ยรู้โยมีก็ไม่คืน เห็นแล้วก็เหนียวเหนียวหนี้ว่างั้นเถอะเออ ตอนมาก็ไม่คิดว่าจะมีเป็นอย่างนี้หรอกหรอกนะไม่เคยคิดหรอกพอไปพระนี่เอ้าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ลูกหนี้เยอะมาก หนี้ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าไปจ่ายดอกจ่ายอะไรนะเขามาขอความช่วยเหลือ ไม่ว่าทั้งพระทั้งโยมนะว่างั้นเถอะแต่ไม่คืน โอ้ยอย่างนั้นจะไปขอทำไมหลวงปู่ท่านบอกขั้นขอนั่นแหละว่างั้นอย่างนี้นะ ท่านไม่ท่านก็ใช้คำว่าขอนั่นแหละแต่ใช้คำว่ายืมนะแล้วยืมไม่คือเลยยืมทำไมพวกเรา เนี่ยอย่างเงี้ยก็เรียกว่าไม่ยุติธรรมเลยเราเดือดร้อนไปขอความช่วยเหลือกับท่าน ก็แสดงว่าท่านปลดทุกข์ให้เราใช่ไหมก็นึกถึงบุญคุณเขาหน่อยดีอย่างนี้นะ อันนี้ตัวอย่างบางตอนนะพวกเราทุกอย่างเลยนะทุกอย่างเลย นะเคยพูดไปแล้วสิ่งที่มีชีวิตก็เรียกว่ามีบุญคุณ สิ่งที่ไม่มีชีวิตเขาเรียกว่าคุณ เออเสื้อผ้าอาภรณ์ที่อยู่อาศัยก็เรียกว่าเขาเป็นคุณกับเราเขามีคุณกับเรา แต่ถ้าไม่มีบุญนะอ๋อมันเขาไม่มีชีวิตมันไม่เลยไม่มีบุญไม่มีกุศล นะที่อยู่ที่อาศัยอะไรต่างๆเนี่ยนะ นะถ้วยชามถ้วยโสโอชามทุกอย่างนะพวกเรานะ คนอีสานเขาต้องเขาคิดดีไงเลือกสวนไร่นาเขามีบุญคุณกับเราว่างั้น ไปไหว้เขาไปเลี้ยงเขาลงดีพวกเราเอาที่ ข้าวประดับดินไง เออข้าวกายศาสตร์ อย่างนี้นะเขาเรียกว่าไปตอบแทนเขาว่างั้นไปไหว้เขาไปเลี้ยงเขาเพราะเขามีบุญคุณต่อเราว่างั้น อันนี้ก็ฝากไว้เหตุเหตุวันสิบสองสิงหาเป็นวันแม่แห่งชาติ ก็ทำให้พวกเราได้ นะได้ฟังอีกก็เรื่องเดิมนั่นแหละเป็นการเตือนใจบ้าง แต่ว่าเราถ้าอยากจะเจริญนะพวกเราเรื่องเดียวนี่แหละ ถ้ามีความกตัญญูแปลว่าตอบแทนท่านผู้มีอุปการะ เจริญทุกคนนะ ถ้าไม่มีความกตัญญูตัวเดียวนี่แหละจะทำงานจนมือเป็นไฟเขาว่างี้นะ ผู้เฒ่าผู้แก่ว่าทำงานจนมือเป็นไฟคือขยันมากนะก็ไม่รวยท่านว่างี้นะเอาฝากไว้